ครับวันนี้นะฮะเรามาปิดบ้านนะหกสิบตารางวาสองชั้นนะฮะ ที่เขตประเวศนะครับนะฮะใครสนใจนะขายฝากบ้านนะที่ดินนะฮะหรือจะเป็นรถนะฮะ ติดต่อมาได้นะครับนะเรายินดีนะให้บริการนะครับ ครับขอบคุณครับ ใครนะฮะที่สนใจจะขายฝากบ้านและที่ดินนะครับนะ ก็ติดต่อเรามาได้นะฮะเรา นะรับนะครับนะดำเนินการให้ท่านนะครับนะขอให้ท่านติดต่อกลับมาครับนะฮะ ครับเราจะไปนครนายกนะฮะไปรับขายฝากบ้านที่นครนายกนะครับนะฮะใครนะฮะ สนใจนะฮะที่จะขายฝากบ้านและที่ดินนะฮะติดต่อเรามาได้นะครับนะฮะแล้วเจอกันครับ วันนี้ครับเราจะไปรับขายฝากบ้านที่บางนานะฮะ นะเป็นทาวน์โฮมนะที่บางนานะครับนะ นะใครสนใจนะฮะจะขายฝากบ้านและที่ดินนะฮะติดต่อเรามาได้นะครับ แล้วเจอกันครับ ครับวันนี้ครับเราจะไปรับขายฝากบ้านที่ฉะเชิงเทรานะครับนะใครสนใจนะจะรับขายฝากบ้านนะฮะ บ้านและที่ดินนะฮะ ติดต่อเรามาครับนะฮะ ดำเนินการให้ครับ